สวัสดีครับ ผมชื่อเด็กชายกิติพัฒน์พรหมภาป สี่ทับสามเลขที่เก้านะครับ วันนี้ผมจะมาทำรถที่บังคับด้วยแม่เหล็กนะครับ ส่วนประกอบสำคัญมีแม่เหล็ก นี่นะครับ แม่เหล็กอยู่ข้างในรถกับอยู่ที่ควบคุมรถนะครับ เป็นวงกลมและเอามาจากลำโพงนะครับ ผมจะใส่ไว้ในตัวรถและที่ควบคุมรถนะครับ สอง ท่อนเหล็ก นี่นะครับ ท่อนเหล็ก แม่เหล็กใช้ในการควบคุมรถนะครับ และแท่งเหล็กนั้นเป็นด้ามจับนะครับ ตัวรถทำมาจากหนึ่งถังขนมปิ๊บ นี่นะครับ ถังขนมปิ๊บ สอง แผ่นซีดี นี่นะครับ แผ่นซีดีทำหน้าที่เป็นล้อรถนะครับ มีทั้งหมดสี่ข้างนะครับ สาม ฝาขวดน้ำ นี่นะครับ ฝาขวดน้ำทำหน้าที่ล็อกล้อที่อยู่ข้างในนะครับ มีทั้งหมดสี่อันนะครับ สี่ ฟิวเจอร์บอร์ด นี่นะครับ ฟิวเจอร์บอร์ดทำหน้าที่ล็อกล้อที่อยู่ข้างนอกนะครับ ห้า ไม้ไผ่ นี่นะครับ ไม้ไผ่ เป็นเพลารถนะครับ เราจะมาทดลองกันนะว่า ถ้าเราเอาไว้นี่ไปกับรถที่ทำด้วยบังคับแม่เหล็กนั้น จะทำให้รถนั้นเคลื่อนที่ได้หรือไม่ไปดูกันเลยนะครับเราจะมาทดลองก่อนว่า เมื่อขั้วนั้นต่างขั้วเหมือนกันนั้นจะทำให้แม่เหล็กนั้นผลักกันนะครับและถ้าขั้วแตกต่างกันนั้นจะทำให้ดึงดูดกันนะครับจะเห็นได้ว่าแม่เหล็กนั้นดึงดูดกับแม่เหล็กอีกหนึ่งเป็นเรื่องธรรมชาตินะครับ เพราะแม่เหล็กเป็นวงกลมนะครับ สรุปได้ว่าขั้วแตกต่างกันนั้นจะทำให้แม่เหล็กนั้นดึงดูดกัน และขั้วเหมือนกันนั้นจะทำให้แม่เหล็กผลักกันนะครับ ขอจบการทดลองเพียงเท่านี้ ขอบคุณครับ